หลังจากได้แนวคิดในการพัฒนาโปรแกรมและเขียนผังงานด้วยโปรแกรม โฟลว์กอริทึม มาบ้างแล้ว คลิปนี้จะสอนความรู้เบื้องต้นในการเขียนโปรแกรมภาษา C++ มี 2 แนวทางให้เลือกใช้ได้แก่ 1. ดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมสำหรับเขียนภาษาโปรแกรม แนะนำให้ใช้ DEV C++ 2. เขียนโปรแกรมภาษาผ่านระบบออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ออนไลน์ gdb.com หรือเว็บไซต์ cpp.sh แต่เน้นย้ำว่าจะมีข้อจำกัดในการใช้ header file ฟังก์ชันมาตรฐานบางอย่างไม่ได้ด้วยนะครับ จึงเหมาะสำหรับใช้ชั่วคราวผู้ที่ไม่มี PC หรือโน้ตบุ๊ก ดังนั้นในคลิปนี้จะกล่าวถึงการเขียนภาษาโปรแกรมผ่าน DEV C++ อย่างเดียวนะครับ จะใช้แบบใดในการเขียนโค้ดก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญก็คือความรู้และความเข้าใจในกระบวนการพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา C ขอเริ่มที่ภาพรวมด้วยขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมภาษา C ดังนี้ 1. เชื่อมโยง Header File 2. เขียนโค้ดโปรแกรม 3. Compile โปรแกรม 4. ประมวลผลหรือการรัน มาดูขั้นตอนที่ 1 การเชื่อมโยงโปรแกรมนะครับ โดยปกติแล้วภาษา C มีฟังก์ชันมาตรฐานให้ผู้เขียนโปรแกรมสามารถเรียกใช้งานได้ เช่น การเขียนโปรแกรมแสดงข้อความ Hello World ออกทางหน้าจอ ผู้เขียนโปรแกรมสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันมาตรฐานหรือ printf มาใช้งานได้ โดยต้องประกาศฟังก์ชันมาตรฐานต่างๆ ซึ่งถูกจัดเก็บอยู่ใน header file แต่ละตัวแตกต่างกันไปตามลักษณะของการใช้งาน เช่น stdio.h conio.h stdlib.h windows.h ด้วยเหตุนี้ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้จากขั้นตอนการเขียนโปรแกรม จึงยังไม่สามารถนำไปใช้งานได้ แต่ต้องนำมาเชื่อมโยงเข้ากับ Library ซะก่อน ซึ่งผลจากการเชื่อมโยงจะทำให้ได้ executable โปรแกรม หรือไฟล์นามสกุล .exe ที่สามารถนำไปใช้งานได้ 2. ขั้นตอนการเขียนโปรแกรม ใช้ Editor เขียนโปรแกรมภาษา C และทำการบันทึกไฟล์ให้มีนามสกุลเป็น CPP Editor ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับเขียนโปรแกรม โดยตัวอย่างของ Editor ที่นิยมนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมได้แก่ Dev C++ และ Edit Plus เป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 การ compile โปรแกรม นำ source code จากขั้นตอนที่ 1 และ 2 มาทำการ compile เพื่อแปลจากภาษาโปรแกรมที่มนุษย์เข้าใจได้ไปเป็นภาษาเครื่อง ขั้นตอนนี้ compiler จะทำการตรวจสอบ source code ว่าเกิดข้อผิดพลาดหรือไม่ หากเกิดข้อผิดพลาดจะแจ้งให้ผู้เขียนโปรแกรมทราบ ผู้เขียนโปรแกรมจะต้องกลับไปแก้ไขโปรแกรม และทำการคอมไพล์โปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง หากไม่พบข้อผิดพลาด คอมไพเลอร์จะแปลไฟล์ source code จากภาษา C ไปเป็นภาษาเครื่อง คอมไพเลอร์คืออะไร คอมไพเลอร์เป็นตัวแปลภาษารูปแบบหนึ่ง มีหน้าที่หลักในการแปลภาษาโปรแกรมที่มนุษย์เขียนขึ้นไปเป็นภาษาเครื่อง โดยคอมไพเลอร์ของภาษา C คือ C Compiler หลักการที่คอมไพเลอร์ใช้เรียกว่า compile โดยจะทำการอ่านโปรแกรมภาษา C ทั้งหมดตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้าย เพื่อทำการแปลผลในคราวเดียว ขั้นตอนที่ 4 ประมวลผลหรือการรัน เมื่อนำ executable โปรแกรมจากขั้นตอนที่ 3 มาประมวลผลก็จะได้ผลลัพธ์ของโปรแกรมออกมา สรุปภาพรวมขั้นตอนการพัฒนานะครับ 1. เชื่อมโยง header file 2. เขียนโปรแกรมหรือ source code 3. Compile และ 4. Run โครงสร้างของโปรแกรมภาษา C มีดังต่อไปนี้ 1. ส่วนหัวของโปรแกรม ส่วนหัวของโปรแกรมนี้เรียกว่า Preprocessing Directive ใช้ระบุให้คอมไพเลอร์กระทำการใด ๆ ก่อนการแปลผลโปรแกรม ในที่นี้คำสั่ง sharp include stdio.h ใช้บอกกับคอมไพเลอร์ให้นำ header stdio.h เข้าร่วมในการแปลโปรแกรมด้วย โดยจะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย sharp เสมอ 2. ส่วนของฟังก์ชันหลัก ฟังก์ชันหลักของภาษา C คือฟังก์ชัน int main ซึ่งโปรแกรมภาษา C ทุกโปรแกรมจะต้องมีฟังก์ชันนี้อยู่ในโปรแกรมเสมอ จะเห็นได้จากชื่อฟังก์ชันคือ main แปลว่าหลัก ดังนั้นการเขียนโปรแกรมภาษา C จึงขาดฟังก์ชันนี้ไม่ได้ โดยขอบเขตของฟังก์ชันจะถูกกำหนดด้วยเครื่องหมาย curly bracket หรือปีกกา กล่าวคือการทำงานของฟังก์ชันจะเริ่มต้นที่เครื่องหมาย curly bracket เปิด และจะสิ้นสุดที่เครื่องหมาย curly bracket ปิด ฟังก์ชัน main สามารถเขียนในรูปแบบของ main หรือ void main หรือ int main ก็ได้ 3. ส่วนรายละเอียดของโปรแกรม เป็นส่วนของการเขียนคำสั่งเพื่อให้โปรแกรมทำงานตามที่ได้ออกแบบไว้ คอมเมนต์ในภาษา C คอมเมนต์คือส่วนที่เป็นหมายเหตุของโปรแกรม มีไว้เพื่อให้ผู้เขียนโปรแกรมใส่ข้อความ อธิบายกำกับลงไปใน source code ซึ่งคอมไพเลอร์จะข้ามการแปลผลในส่วนที่เป็นคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ในภาษา C มี 2 แบบ คือ คอมเมนต์แบบบรรทัดเดียวจะใช้เครื่องหมาย double slash และคอมเมนต์แบบหลายบรรทัดจะใช้เครื่องหมาย slash ตามด้วยดอกจัน และก็ปิดด้วยดอกจัน slash ด้านบนหมายเลข 1 จะใช้ double slash แล้วพิมพ์ข้อความว่า test my first program นั่นคือการคอมเมนต์แบบบรรทัดเดียว ส่วนหมายเลข 2 การใช้เครื่องหมาย slash ตามด้วยดอกจัน แล้วก็เขียนคอมเมนต์1คอมเมนต์2แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายดอกจัน แล้วก็ slash นั่นคือการใช้คอมเมนต์แบบหลายบรรทัด ต่อไปนี้จะเป็นการยกตัวอย่างโปรแกรมขึ้นมาประกอบคำอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ อธิบายการเขียนโปรแกรมบรรทัดที่ 1 เป็นการบอกให้คอมไพเลอร์นำ header file ที่ชื่อว่า stdio.h เข้ามาร่วมในการแปลผลด้วย โดย stdio ย่อมาจาก Standard Input Output และ .h คือนามสกุลของ header file ในภาษา C นะโดย h ย่อมาจาก header ซึ่ง stdio.h คือ header file ที่รวมเอาการประกาศของฟังก์ชันมาตรฐานของภาษา C ที่เกี่ยวกับการจัดการด้านการรับข้อมูลเข้า และการแสดงข้อมูลออก ส่วนบรรทัดที่ 2 3 และ 4 เป็นการบอกให้คอมไพเลอร์นำ header file ที่ชื่อ stdlib.h conio.h และ windows.h เข้ามาร่วมในการแปลผลด้วย stdlib.h เป็นการกำหนดฟังก์ชันในการใช้งานเช่น กำหนดสีข้อความ ลบหน้าจอแสดงผล เรียงลำดับข้อมูล ค้นข้อมูล conio.h เรียกใช้ฟังก์ชันของ Console และ MS-DOS เช่น การรอรับคำสั่งแล้วค่อยทำงาน windows.h เป็นไลบรารีเอาไว้ทำกราฟิก User Interface บน Microsoft Windows และช่วยให้ใช้คำสั่งหน่วงเวลาในการแสดงผลได้อีกด้วย บรรทัดที่ 5 คือฟังก์ชัน int main เป็นฟังก์ชันหลักของโปรแกรม การทำงานของโปรแกรมภาษา C จะเริ่มต้นที่ฟังก์ชันนี้ จะเขียน main และตามด้วยวงเล็บอย่างเดียวก็ได้ บรรทัดที่ 6 เครื่องหมาย curly bracket ระบุจุดเริ่มต้นของฟังก์ชัน main บรรทัดที่ 7 เป็นคำสั่งเปลี่ยนสีตัวอักษร บรรทัดที่ 8 เป็นคำสั่งแสดงข้อความ hello world พร้อมสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ บรรทัดที่ 9 เป็นคำสั่งหน่วงเวลาไว้ 3 วินาที แล้วค่อยดำเนินการต่อไป บรรทัดที่ 10 เป็นคำสั่งแสดงข้อความ my name is นายก พร้อมสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ บรรทัดที่ 11 เป็นคำสั่งหน่วงเวลาไว้ 5 วินาที ค่อยดำเนินการต่อ บรรทัดที่ 12 เป็นคำสั่งให้เคลียร์หน้าจอ บรรทัดที่ 13 ฟังก์ชันนี้แสดงถึงว่าไม่ส่งค่าออกไปหรือส่งค่าเป็นค่าศูนย์ออกไป บรรทัดที่ 14 เครื่องหมาย curly bracket ระบุจุดสิ้นสุดของฟังก์ชัน main สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นภาพรวมในการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ